สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาแก้มือครับมื้อนี้เป่าหนู แก้มือใหม่ครับ คลิปที่แล้วบ่ได้จักโตครับพี่น้องคลิปนี้เลยสิมาแก้มือครับ บั้งเป่าหนูเฮาเก่าแล้วครับ ไปครับ ลองมาฮู้นี่ครับ น่าสิมีโตอยู่ครับ เสียงฮ้องอยู่ครับ อูกอูกอยู่ เสียงเพิ่นสมัครคนครับ ได้ยินไหม อยู่ไหมอยู่ไหม เปิดถอดเลย น่าจะอยู่แล้วครับ อยู่แถวๆนี้แหละครับ สองหม่อง เมื่อกี้ตัวเลขมันเดินไหม นี่ครับ ไปครับ ไปเบิ่งขวยอื่นต่อครับพี่น้อง เบิ่ง ฮูนี่ต่อครับพี่น้อง ไม่เอา ครับ บีบีครับ เปิดบังแก้วครับบัด บ่ถือควนแบบนี้กัน คนไปแล่นออกครับพี่น้อง เอ๊ะ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ครับนี่ อยู่แป๋วพอดีครับนี่ สิมีตัวเดียวครับ ลูกมันครับ ต้องมีอีกครับ มีอีกไหม ตัวเดียวเป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้อง ว่าบ่ฮ้องกันตัวน้อย อันนี้กัน ไปปราบหนูนำไฮ่นานี่คักเลยครับผม หนูกัดเขา นี่ครับ ตัวที่สองครับ นี่ครับ แต้มสองครับ เฮ้ย หนูคั่วครับ มีอีกปะ สอง ตัวเมียข้าหูจุลุอยู่เด็กพี่น้อง ได้สองครับไม้นี่ งูนี่ได้สองครับนี่ ได้ลูกครับ ลูกสองตัว ไปครับคุณอยู่คุณต่อครับ สามแต้มครับผม สามแต้มนะครับ ยิงเอาไปขาหนูนี่คักเลยครับนี่บังเป้าหนูนี่ เป้าอัดหูอัดหูปิดหูไว้นี่ตายยกหั่งครับพี่น้อง จับแนวไว้เลยครับหนูกัดเข่า ออกนู่นนะ ครับ พ่อลูกแล้วครับ ตัวหนึ่งครับ แต้มหนึ่งแล้ว มีแต่หนูหน่อยพวกพี่น้อง แม่ไปใส่บน น้อยแท้ ตัวเดียวครับ เฮ้ย จะลูกครับตัวเดียว ไปครับ เป็นเป่าไว้แล้ว ผมไล่ขุดเบิ่งนำก้นครับพี่น้อง ร้องไหม ฮะ มันร้องไหม เจ๊
เสียงร้องอยู่ล้อม
อูกอูกไหม ใช่ป่ะ ต้องมีตัวไหม เพราะผมเป็นคนเปิดรูมันอย่างรูเนี่ยเพราะมันปิดรูไว้ แต้มที่4ครับพี่น้อง ทำไมมันอยู่ตัวแค่นี้เอง 4แต้มครับผม แล้วแรงแล้วครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับผม น้ำนะครับพี่น้องบ่เป็นเหล้าดอก กินไหม กวนอีกแล้วบ่เป็นนะพวก หาอย่าง ทำผ่าน้ำ มันไม่รู้มันออกไม่ควรนะ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ บอกแล้วครับพี่น้องงูนี่ต้องอยู่ครับผม นี่ตัวอุ้ย ลูกครับอาญาเลยครับ อุ้ยลูกเต็มหูเลยครับ3ครับ4ครับ สี่โตครับ ขุนห้างครับห้าง มีสี่โต มีสี่โตครับ อ้าวคู่นี้ สี่แต้มครับผม มันครับ มัน <laughs> อยู่ไม่ลึก ก็เหลียงเลย อ้าว มันครับพี่น้องมัน ไปครับผม ยิ้มได้แล้วครับมื้อนี้ <laughs> ไปครับไปครับ ลุ้นนำกันต่อไปครับผม ไปเบิ่งหูปุ่นครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ครับหูหนึ่ง หูนี่แหละพี่น้อง หูนี่อยู่แท้ๆ นี่ กัดนู่นไม่กัดนี่ มีไหม เฮ้ย อยู่ไหมอยู่ไหม ตัวใหญ่ไหม โอ้ อยู่นี่ครับพี่น้อง ตัวน้อยใช่ไหม หนามไปเปิดเลย เลียนออกแล้วครับ เป่า อย่าดิ้น สิมานอยู่ครับ จะเปิดหามีอีกอะ มีไหม เหยียบจนเละหมด สองเลยครับมันบ่ทันเป่าอยู่ครับพี่น้อง สองตัว ที่ไปเปิดหูมันตื่นแลนออกมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวครับ วาง เปิดหูเป่าก่อนครับ ยันตัวแม่มันแลนออกแต่นี่พี่น้อง นี่เอา ยัดลงนี่ มา ย่านมันนี่อยู่ มันถือคู่มันอยู่ เนี่ย ยัดไปเลย นั่นแหละ เอาเลย หนูคั่วครับพี่น้องหนูคั่ว ที่สอง เป็นไงพี่น้อง ตัวใหญ่มันยังไม่ออกใช่ไหม ใช่ไหม ฟังเสียงพี่น้อง ไปครับพี่น้องเบิ่งขุดเอาครับผมอุ้ย เอาทุกคนออกมา วาง มา ลัดซอยกันเด้อบัด ครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับบัด ยังไง นี่ตัววะโอ้นี่ครับ โอ้ ตัวแม่ครับผมนี่ นี่ครับพี่น้อง สุดยอดครับผม หักเลยครับหมานเป็นหมานครับมัน มาลุ้นนำกันนะครับ แต้มกับหมูนี่ หนึ่งแต้มครับ แต้มครับพี่น้อง สอง มองที่แรกเดี๋ยวจักตัว
สอง
สอง สองสามสี่ สี่ตัวครับ หนูคั่วครับ หูไปใส่แน่บุ้ยเตะ
นู่นสองตัว
ใช่
นู่น
โอ้ ห้า หก หกโตแล้วครับ โอ้ นี่ หกแล้ว มีหกโตครับ นี่ครับพี่น้อง ไอ้นี่หกครับ สี่ ห้า หก ตัวน้อยสองตัวแรกครับผม มันๆ ครับ นี่ครับพี่น้อง แล้วแลงแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ฝากกดติดตามให้ด้วยครับเด้อพี่น้อง มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม ไปครับคุณ ไปเบิ่งอีกฮูหนึ่งอยู่พุ่นครับพี่น้อง ไปครับ นี่ครับพี่น้อง ได้อีกแล้วครับผม เจอได้แล้ว อยู่รูนี้ นี่ครับ แต้มหนึ่งแล้วครับ แต้มหนึ่งแล้วพี่น้อง อาจูรูอยู่ นี่เจ๊ แต้มหนึ่งครับ คู่นี้ นี่ครับ เจ๊มาเป่ารูนี้ดู ได้อีกแล้วครับ หมานอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ย มันหมานครับผม เจ้าครับ เจ้า แต้มหนึ่งง่ายๆ ครับพี่น้อง นี่ หลายเติบอยู่ครับ พี่น้องลุ้นนำกันครับ เป่าคู่หนึ่งครับ ใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง มานับครับมื้อนี้ ได้จักแต้มครับผม มานับกัน นี่ครับ ซ่อน สุดยอดครับ นี่ครับ หนึ่งแต้มครับผม สองครับ สาม สี่ ห้า ห้าแต้มใหญ่ๆครับ หก เจ็ด แปด เก้า ฮะ เอ๊ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 โต เป็นกือครับ อันเนี้ยครับ 11 2 3 4 5 6 7 18 9 20 ครับ 21 22 23 24 ครับ 24 โตครับพี่น้อง นี่ครับ 24 โต ครับ นี่ครับ ผลงานมื้อนี้ครับผม หมานๆครับ กับพรานเต้ครับ กับพรานเต้ครับ ยอดครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป่าหนูก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม แจ๋วครับ หมานเลยครับ สวัสดีครับผม